จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตกันต่อนะครับเนื่องจากว่ามีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับได้เดินทางไปศึกษาดูงานในเรื่องของกระบวนการผลิตรายการและก็ในเรื่องของเบื้องหลังของการถ่ายทอดสดรายการต่างๆของ NBT ภูเก็ตนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ครับ นายทัชชนพรหมสมสุขนะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ให้การต้อนรับนักศึกษาชั้นปีที่ ห้า สาขาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับในโอกาสที่มาศึกษาดูงานมาดูขั้นตอนกระบวนการผลิตและเผยแพร่การออกอากาศของรายการโทรทัศน์โดยในโอกาสนี้นะครับก็ได้มีการจำลองการผลิตและก็เผยแพร่รายการข่าวเด่นประเด็นใต้ให้กับนักศึกษาได้เห็นกระบวนการทำงานจริงพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้กับน้องๆได้ลองฝึกการเป็นผู้ประกาศข่าวเพื่อนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานไปปรับใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอนด้านการสื่อสารแก่นักเรียนในอนาคตข้างหน้าได้ขณะที่อาจารย์สาวิตรีมะดอมะนะครับซึ่งเป็นประธานหลักสูตรสาขาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเผยว่า นักศึกษากลุ่มนี้นะครับเป็นนักศึกษาที่เรียนในช่วงของโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่นักเรียนในรูปแบบออนไลน์นักศึกษาไม่มีโอกาสเรียนในห้องปฏิบัติการจริงจึงเลือกที่จะมาศึกษาดูงานที่ NBT ภูเก็ต เพื่อให้กับนักศึกษาได้เห็นการทำงานจริงและสามารถที่จะนำความรู้ไปปรับใช้ได้จริงพร้อมทั้งขอบคุณเจ้าหน้าที่ให้นักศึกษามาศึกษาดูงานในครั้งนี้ทั้งนี้นะครับเมื่อนักศึกษาจบการศึกษาสามารถนำไปเป็นแรงบันดาลใจหรือปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้ในอนาคตพร้อมบูรณาการร่วมกับการเรียนการสอนในการออกแบบสื่อให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น